ตบ จบ สวยในครั้งเดียว ต้องแป้งพัฟออนอนง Perfect Powder
เอ่อคุณพ่อคุณแม่ให้ทองใช่ไหมแล้วเราก็มีทองของเราให้เจ้าสาว เดี๋ยววันนี้ จะไปส่งมอบคืนให้เจ้าสาวนะครับ
อะไรอ่ะ
ทองในงานมั่นที่เขาให้หนู
เลยเหรอ ห้าสิบบาท
ของเรานะ
นี่ใครให้นะนะแม่
เขา
พี่พีทให้ใคร
ให้อยู่ในสินสอดไงที่อยู่ในสินสอดตอนแรก เขาได้ทองหนูไง ดีไหม ดีครับ วันนี้ก็ วันที่สิบแปดเนาะพรุ่งนี้จะมีงานแต่งครับ ก็เราเก็บของแล้วเราก็จะเอาจริงๆวันนั้นน่ะ เอ่อคุณพ่อคุณแม่ให้ทองใช่ไหมแล้วเราก็มีทองของเราให้เจ้าสาว เดี๋ยววันนี้ จะไปส่งมอบคืนให้เจ้าสาวนะครับ ที่อยู่ในในสินสอดนะทองก้อนนี้ <laughs> น่ารักมากเขาทำกล่องมาให้ นี่ก็ วันกลับ วันที่สามแล้วครับ ที่เราจะเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมเนาะ ก็อันนี้ที่เตรียมมาเดี๋ยวไปส่งมอบให้เขา
อะไรอ่ะ
ทองในงานมั่นที่เขาให้หนู <laughs> ส่งมอบทองของเรามีเขียนชื่อด้วย
เลยเหรอ ห้าสิบบาท
ของเรานะ
นี่ใครให้นะนะแม่
เขา
พี่พีทให้ใคร
ให้อยู่ในสินสอดไงที่อยู่ในสินสอดตอนแรก เราก็ได้ทองหนูไง ดีไหม เก็บไว้
ฮะ
เก็บไว้
ถามจริง
จริง ไหนเรียกเขาว่าอะไรนะ
พี่พีท
เรียกว่าอะไรนะ
พี่พีท อุ๊ย
<laughs> อยู่ด้วย
พี่พีท
อยู่ด้วยกันครบสามวันแล้ว ไหนเป็นไง
เป็นบ้า
<laughs> วันนี้ยิ้มได้ยังวันนี้ยิ้มได้ยัง
ทำไมกล้องพี่พีทสีแย่มากเลย
วันนี้ยิ้มได้ยัง
อืม
<laughs>